อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุ่งนาที่แห้งแล้งพี่น้อง ก็มีแต่หญ้าพี่น้องเออ มีแต่หญ้า น้ำไม่มี ข่าวว่าฝนจะตกก็มิดชิลีพี่น้อง มิดชิลี อืม ตกวันนี้ อืม พอถึงวันนี้ก็ตกพรุ่งนี้ เออ พอถึงมะรืนนี้ก็ตกเดี๋ยววันต่อไปอาทิตย์หน้า <laughs> โอ้ยเนาะ แถวภาคเหนือทำไมมันท่วมดีแท้ แถวอีสานตอนล่างทำไมมันแห้งแล้งแท้ เออ ก็เดี๋ยวรอดูวันนี้พี่น้อง รอดูวันนี้ ก็พยากรณ์ก็ว่าจะตกหนักตกแน่ ตกแช่ ตกนาน อืม อีสานหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมว่าซั่น ก็เดี๋ยวรอดูพี่น้อง รอดู อืม เพราะว่า แถวบุรีรัมย์ แถวโซนอีสานตอนล่างก็หลายๆจังหวัดพี่น้อง ก็ไม่มีน้ำ เออ อันนี้บุรีรัมย์บ้านผมก็ยังไม่มีน้ำเหมือนกัน เออ หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าสภาพนี้ก็ถ้ามันไม่มีน้ำมาก็คือสิเรียบร้อยพี่น้อง ถ้าน้ำไม่มาภายในเดือนกันยานะเรียบร้อย เออ ถ้าถึงน้ำมาในช่วงเดือนตุลา ถามว่ามันทันไหม มันก็ถามว่าน้ำทันน่ะ น้ำน่ะทันน่ะพี่น้อง แต่ข้าวน่ะมันจะไม่ทัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าหญ้าไงพี่น้อง หญ้ามันรกไง เออ คือถึงน้ำมันมาให้ในช่วงไอ้ตุลา มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าหญ้ามันเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> หญ้ามันรกขึ้นคุ้มหมดแล้ว เออ แต่สำหรับนาใครที่ไม่มีหญ้าเลย เออ แต่น้ำมันมาในช่วงเดือนตุลา ถามว่ามันทันไหม มันก็ห้าสิบห้าสิบพี่น้อง เออ แต่ถ้าน้ำมาในช่วงเดือนกันยานี่ ทันพี่น้อง ทัน อืม เราก็สามารถจะบำรุง เออ สามารถจะไอ้ ไอ้เอิ้นว่าหยังล่ะ ตกแต่งเนาะ อืม ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ เออ ยังดีกว่าไม่มา เออ แต่ถ้ามันไม่มาเลยก็อาจจะเจ๊งพี่น้อง อาจจะเจ๊ง เพราะว่ามันก็ครบรอบห้าหกปีแล้วนะพี่น้อง ตอนนั้นก็ที่ผมมาอยู่บุรีรัมย์ใหม่ๆก็แล้งพี่น้อง แล้งแบบนี้แหละ ไม่มีน้ำเลย แล้วก็ปีนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวเลย อืม ปีนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าแถวภาคอื่นมันน้ำท่วมมั้ง เออ แต่บุรีรัมย์ก็แห้งเหมือนเดิม ก็ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แหละ อืม คือมันประเทศไทยมันเป็นประเทศที่แบบท่วมกระจุกบ่ <laughs> ท่วมกระจุกแล้งกระจายบ่ เออ หรือว่าท่วมกระจุกแล้งกระจุกบ่ เออ แต่ยังไงยังไงก็คือว่านะฝนตกไม่ทั่วฟ้า เออ ปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพอากาศมันเปลี่ยนไปพี่น้อง สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปเยอะเลย การพยากรณ์ก็คลาดเคลื่อนได้ง่าย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหวังว่าพยากรณ์แล้วเนี่ยเราจะทำตามกะ กะบ่ได้พี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจนะมันจะพอได้อยู่ เออ แต่ถ้าคิดว่าจะเอาแน่เอานอนกับพยากรณ์นี่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คงสิเป็นไปได้ยากพี่น้อง เป็นไปได้ยาก ก็เห็นสภาพข้าวก็โอ้ยมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับไอ้ เอฟ ซี ที่ถามมาอืมถามมาสำหรับช่วงนี้ก็ มะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับกขหกก็สี่ห้าพ่วงเนาะวันนี้ก็วันที่สิบสามแล้วแหละถามว่ามันใส่ได้ไหมมันก็เริ่มใส่ได้แล้วแหละพี่น้องเริ่มใส่ได้แล้วแหละ อืม ก็ เอฟ ซี ถามมาว่า ต้นข้าวเรากลมแล้วนี่เฮาใส่ปุ๋ยหาพ่วงไปแล้วนี่ ในช่วงเนี้ย เราสามารถ ตัดใบข้าวได้ไหม ก็ช่วงนี้ผมแนะนำว่ายังตัดได้อยู่พี่น้องยังตัดได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าหลายพื้นที่ก็ใส่หับห่วงแล้วก็ย่านใบมันหนาย่านใบมันดกแม่นบ่เฮาก็ตัดใบก็ก็ได้อยู่พี่น้องแต่เพียงแต่ว่าอย่าไปตัดต่ำพี่น้องเอออย่าตัดต่ำตัดเฉพาะใบนะไม่ใช่ตัดต้นนะพี่น้อง อืมคือตัดนะมันตัดได้อยู่ อืมก็ ถามว่ามันมีผลกระทบไหม กับพี่น้องก็ต้องชั่งใจพี่น้องเออระหว่างปล่อยใบให้มันยาวมันเฟื้อยเออกับ ตัดใบออกแล้ว เราก็ต้องมาลุ้นว่า ปุ๋ยเนี่ยพี่น้องปุ๋ยที่เฮาใส่ไปเนี่ย บ่แม่นว่าตัดใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปก็มันก็คือเก่าพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเฮาใส่ปุ๋ยรับฮวงเนี่ย เวลาเราใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยเฮาต้องเบิ่งพี่น้องดูข้าวบริเวณไหนที่ดินมันดีดินมันสมบูรณ์เฮาเฮาก็บางทีเราก็ อย่าไปใส่เยอะพี่น้องเออหรือว่าหรือว่าอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เออก็อย่างเช่นไอ้ข้าวที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้อหย่างแบบนั้นเฮาก็บ่ต้องไปใส่ดอกพี่น้องปุ๋ยรับฮวงเพราะว่าในในในบริเวณนั้นน่ะคือ ปุ๋ยอินทรีย์สารอาหารมันเยอะอยู่แล้วเออเพราะว่าถ้าเฮาไปใส่ก็แฮ่งสิหนักพี่น้อง เออก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องลองพิจารณาดูเออถามว่าใส่ เยอะใส่มากใส่น้อยสักแค่ไหนมันมัน มันล็อกตายโต้บ่ได้พี่น้องเออพี่น้องพิจารณาหน้างานแล้วกันเออแต่ค่าเฉลี่ยค่ากลางก็ยี่สิบห้าถามยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่พี่น้องเออกระสอบหนึ่งต่อสองไร่คือค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเออทั่วไปโดยโดยโดยนาแต่ละพื้นที่ก็ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้เออส่วนว่าจะใส่มากจะใส่น้อยกว่านี้ก็ก็ได้เหมือนกันพี่น้องเออเพราะว่าพื้นที่เฮาก็บ่คือกันเนาะแต่ผมก็อยากให้ยึดค่ากลางไว้เอออย่าให้มากหรือว่าอย่าให้น้อยไปมากกว่านี้เออก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องมันไม่ตายตัว อืมส่วนสูตรปุ๋ยก็ พิจารณาพี่น้องพิจารณาอีกทีนึงเออสูตรที่ผมแนะนำก็คือสูตรไอ้ ยี่สิบห้ายี่สิบหรือว่าสูตรใกล้เคียงก็ได้พี่น้องสูตรใกล้เคียงก็ได้เออสูตรเสมอนี่ผมผมบ่ค่อยแนะนำปานใดพี่น้องเออถามว่าสูตรเสมอมันดีไหมมันมันดีพี่น้องแต่ว่า ราคาเนี่ยมันพอๆกันกับ สูตรที่ผมแนะนำเลยราคาพันกว่าบาทคือกันเออแต่ว่า ไอ้แร่ธาตุเนี่ย มันมันได้เยอะกว่าเออตัวหน้ากับตัวท้ายมันได้เยอะไงพี่น้องเออตัวกลางนี่มันมันบำรุงรากบำรุงไอ้นี่มันมันไม่ค่อยจะต้องการเยอะสักเท่าไหร่หรอกผมคิดว่านะเออเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมใส่มานี่ระหว่างสิบห้า สิบห้า กับยูเรียกับไอ้สูตรยี่สิบ ห้า ยี่สิบนี่ คือ ถามว่ายูเรียนี่ใส่แล้วมันได้ผลผลิตเยอะไหม มันก็ไม่เยอะดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ประหยัดประหยัดแต่ แนวใดล่ะ ใส่ห้าถึงสิบกิโลกรัมต่อไร่เนาะสำหรับการประหยัดแบบนั้นมันก็ได้พี่น้องแต่ว่าผลผลิตก็อาจจะ ได้ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านี่ มันก็แร่ธาตุมันมันมันเกินบางตัวพี่น้องและมันก็น้อยเป็นบางตัวแม่นบ่คือจังข้างหน้าก็สิบห้าข้างหลังก็สิบห้าส่วนตัวกลางเนี่ยมันก็ยังสิบห้าอีกนะผมคิดว่ามันมัน มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สูตรแนะนำผมแนะนำให้เอาไอ้ สูตรยี่สิบห้า ยี่สิบเด้อพี่น้องหรือว่าสูตรใกล้เคียงก็ได้สูตรยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็ได้หรือว่าสูตร สิบห้า เจ็ด สิบแปดอหยังประมาณนี้ก็ได้หรือว่ายี่สิบเอ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอาสูตรใกล้เคียงแต่ว่าสูตรเสมอนี่ผมคิดว่ามันมัน ถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้อยู่แต่พี่น้องแต่ว่า ผลผลิตนะนะเออผมว่าคือเงินจำนวนเงินที่เราเสียไปน่ะระหว่างระหว่างสูตรสิบห้า สิบห้ากับสูตรยี่สิบห้า ยี่สิบนี่มันราคามันพอๆกันไงพี่น้องแต่ว่าผลผลิตนี่ สูตรยี่สิบห้า ยี่สิบนี่มันมันสิได้หลายกว่าเออจากที่ผมทดลองนะพี่น้องเออมันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะเออเพราะว่าพื้นที่ผมมันอาจจะถูกกับปุ๋ยสูตรชนิดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออแต่ผมคิดว่าก็ มันมันยังไงล่ะ ดูพื้นที่แล้วกันพี่น้องเออดูพื้นที่แล้วกันเพราะว่ามันก็มีดราม่าเรื่องปุ๋ยอีกแหละเออผมใส่สูตรนั้นสูตรนี้ก็ได้ผลผลิตดีอยู่เอออย่างอย่างสั่นอย่างสี่แหละเออแต่คือผมก็ย้ำอีกทีนึงว่า อยากให้พี่น้องอ่ะลองลอง ลองสูตรปุ๋ยใหม่ๆลองเบิ่งพี่น้องแล้วเฮาสิเห็นความเปลี่ยนแปลง อืมโอเคเนาะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องพูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่ามาหาเลาะเบิ่งหน้าอืมข่าวก็เมื่อวานก็ว่าฝนจะตกวันนี้ก็ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงเออมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะเหมือนเมื่อวานก็บอกว่าฝนจะตกก็มิดชิลีก็ไม่เห็นตกพี่น้องมิดเลย อืมไอ้กลางคืนมากก็ฟ้าแจ้งจางปางเออเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยไม่มีฝนเลยเออวันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเนี่ยคุณนะ เบิงฟ้าก็แจ้งจางปางคือเก่าพี่น้อง เออไม่เห็นจะมีเมฆลอยอะไรเลย <laughs> ก็โอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม